สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิชวนเพื่อนๆนะคะ มากินแกงหน่อไม้เนาะ แล้วเราก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นบวบกับเห็ดนะคะ ที่เราได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นหน่อไม้ที่เราซื้อมาจากร้าน หน่อไม้ที่ซื้อมาจากร้านมันจะเป็นหน่อไม้ดองนะคะ เราก็เอามาต้มเอาน้ำเขาออกเนาะ มันจะได้จืดๆนะคะ จะได้บ่เปรี้ยวเนาะ ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นใบมันนะคะ ใบ ใบมันหวานญี่ปุ่นที่เราปลูกไว้ในกระถางนะคะ เราสิใช้แทนใบยะนางนะคะ ตัวนี้ก็เป็นข้าวเบื่อที่เราแช่น้ำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ ตัวนี้ก็เป็นยอดบวบนะคะ ที่เราปลูกไว้อยู่ อ่า หน้าบ้านเนาะ เราก็ไปตัดมานะคะ เดี๋ยวสิมาใส่กับแกงหน่อไม้ค่ะ อันนี้เป็น เป็นน้ำ เป็นน้ำ อ่า ที่เราคั้นนะคะ คั้นจากใบมัน นี่ค่ะ เขียวงามดีแท้ๆค่ะ เป็นมันหวานญี่ปุ่นเนาะ ที่เราได้ปลูกไว้นะคะ อยู่ในกระถาง อันนี้สามารถใส่แทน ใส่แทน อ่า ยานางเนาะ นี่ค่ะ เขียวแล้วก็เหนียวดีคือหยังนี่เด้ค่ะ ใส่แกงหน่อไม้ก็ได้ ใส่คั้นเฮ็ดน้ำ อ่า หลายๆอย่าง เฮ็ดเอาไปผสมกับพวกอันนั้นก็ได้เด้ค่ะ พวกบะหมี่ พวกหยังซี้นะคะ เฮ็ดให้มันเป็นสีคล้ายๆกับดอกอัญชันเรานี่ล่ะค่ะ นะคะ สีงามคือหยังนี่ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะก็สิแกงหน่อไม้ให้น้องทัชชากับพ่อเพิ่นกิน เพราะว่าเพิ่นบอกเพิ่นจ่มอะนะคะว่าอยากกินแกงหน่อไม้เนาะ นี่ นี่ก็เป็นตะไคร้เนาะ ตะไคร้ที่เราทุบนะคะ ทุบหัว แต่ว่าบ่ บ่หั่นเป็นอันน้อยๆเด้ เพราะว่าพ่อเพิ่นกินยากอะนะคะ เป็นแบบอันใหญ่ๆจั่งซี้แล้วเราก็ตักออก ใส่ลงไปเลย เห็ดเราก็มีค่ะ เห็ดก็เป็นเห็ด เห็ดแบบจั่งซี้เนาะ แล้วก็เป็น เอ่อ บวบเนี่ย บวบก็ใส่หลายแหน่จักหน่อย เพราะว่าเวลามันยุบมันก็สิเหลือน้อยๆนะ บัดนี้ก็สิใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ หน่อไม้หลายหลายมื้อนี้ แกงหลายคักมื้อนี้ ให้พ่อกับลูกเพิ่นกินแบบสะใจเลย เพิ่นมัก ก็สิสงสัยเนาะค่ะว่า เออ มาคลิปนี้เป็นหยังคือเว้าอีสาน จริงๆแล้วปกติก็หลายๆคลิปที่ว่าเพิ่งเฮ็ดไปตั้งแต่เราเฮ็ดวิดีโอแรกๆก็เว้าอีสานเนี่ยค่ะ บาดพอ พอมาคลิปหนึ่งเนาะ ก็สิมีหลายคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์เข้ามาว่า เป็นหยังคือบ่เว้าภาคกลาง คน คนฟังมาจากหลากหลายที่ พอมาฟังภาษาอีสานฟังบ่รู้เรื่อง เฮ็ดคลิปวิดีโอนั่นฟังแต่เจ้าของซ้ำบ่ นั่นล่ะ <laughs> ก็เลยเป็นสาเหตุนะคะ บ่ค่อยเว้าอีสาน โดนๆจั่งสิเว้าเทื่อเนาะ ก็สิเว้าอยู่ค่ะ เป็นบางคลิปเนาะค่ะ นี่ค่ะ เขียวคักเด้ค่ะนี่จริงๆสิใส่หน่อยๆก็ได้ พอให้มันมีความเขียวเนาะ ตอนนี้ใส่เบิดเลยค่ะ ใส่หลายคัก คือต้องการให้มันเขียวคักๆนะคะ ต้องการให้แบบว่ามันเข้มข้นเนาะ รสชาติเข้มข้น อันนี้ก็เป็น อ่า ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อที่เราตำแล้วนะ เราเอาไปแช่น้ำไว้แล้วเราก็มาตำเนาะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ให้เขาเหนียวๆ ใส่ตอนนี้ไปเลยนะคะ พริกก็บ่ตำใส่เด้ เพราะว่าน้องทัชชานั่นกินเผ็ดได้ แต่ว่าพ่อเพิ่นน่ะบ่กินเผ็ด ก็เลยบ่ตำพริกใส่ คือกินแบบง่ายๆเนาะค่ะ เฮ็ดกินแบบง่ายๆ ใส่แบบง่ายๆ เฮ็ดกินแต่ครอบครัวเรา พ่อกับลูกนี่มักคักแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ส้ม แกงหน่อไม้อันนี้มักคัก อันนี้ก็เป็นยอดบวบเนาะ ยอดบวบของเราที่เราเก็บมาน้อยนึงนะคะ ก็มีอีกอยู่แต่ว่าใส่ส่ำนี้ เพราะว่าพ่อเพิ่นบ่ค่อยมักกิน มักกินตั้งแต่อั่นหน่อไม้กับอั่นเห็ดกับลูกบวบเนาะ ใบบ่ปานใด น้องทัชชาก็บ่กินนะคะ ก็มีแต่คุณแม่เนาะกิน คันใส่หลายมันก็สิรบกวน <laughs> ก็สิกินยากนะคะ ก็เลยบ่ใส่ นี่ล่ะค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก ก็พามาแกงหน่อไม้ แล้วก็พามาเบิ่งเนาะว่า อ่า ใบมันเนี่ย เราสามารถใช้แทนยานางได้นะคะ สำหรับคนที่อยู่ต่างแดนหรือว่า อ่า คนที่ยังบ่มีก็หามาปลูกไว้เด้อค่ะ เป็นทั้งไม้ประดับ เป็นทั้ง อ่า ไม้ประดับนะคะ แล้วก็สามารถกินได้ ยอดอ่อนนี่ก็ยังสามารถเอามานึ่ง สามารถเอามาลวกกินกับแจ่วกับป่นได้ แซ่บคือหยังนี่เด้อค่ะ เราปลูกเป็นไม้ประดับนี่ เราห้อยนะคะ ให้เขาห้อยลงมางามค่ะ เขาสิห้อยลงมา ยามเขามีดอกก็ดอกก็งามอีหลีเด้อค่ะ แถมยังสามารถกินได้ แต่ว่าก็แนะนำให้กินสุกอย่างเดียวเด้อค่ะ อย่ากินดิบ หมายถึงว่าอย่าเอาไปกินกับป่นกับหยังแบบดิบๆนะคะ หมายถึงเราต้องมาลวกก่อน แล้วก็เอามาเฮ็ดให้มันสุกก่อน เพราะว่ามันก็มีพิษอยู่ โอ๊ย มื้อนี้คือสิถูกใจพ่อกับลูกเพิ่นคักค่ะ เพราะว่าเป็นแกงหน่อไม้เนาะ แกงหน่อไม้ส้ม แกงหน่อไม้ อั่น หน่อไม้สด หรือว่าหน่อไม้จั่งซี้เพิ่นก็มักกิน มักคักพ่อกับลูก ก็เริ่มสิเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้มไปจักคราวเนาะ ให้เพิ่นสุก ให้เพิ่นเดือด ให้ เอ่อ เข้มข้นก่อนเนาะค่ะ อันนี้ปรุงรสเรียบร้อยแล้วเด้ค่ะ ปรุงไปเมื่อกี้นี้เนาะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่าแต่ละคนก็สิกินรสบ่คือกันนะคะ อันนี้ อันนี้ก็เป็น อ่า ผักขะแยงเนาะค่ะ ผักขะแยงที่เราตากไว้แล้วก็เอามาไว้ใส่เป็นผักขะแยงแห้ง ประมาณ เก็บไว้ประมาณปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะคะ ตั้งแต่เรากลับเมืองไทย บ่แม่น ปีนี้เป็นปีที่สาม กลับเมืองไทยแล้ว กลับมาอยู่จนปีนี้น่าจะ เอ่อ เป็นปีที่สามแล้ว จำบ่ค่อยได้ ประมาณสามปีแล้วเด้อค่ะ ยังใช้ได้ดี กลิ่นก็ยังหอมคือเก่าอยู่ เดี๋ยวเราไปล้างล่ะ เราจั่งเอามาใส่ ต้มปลาใส่ผักขะแยงก็แซ่บค่ะ ผักขะแยงเรานี่ เห็นบ่คะ ซื้อมาตากแห้งไว้สามารถเก็บกินได้โดนเติบอยู่เดะค่ะ เดี๋ยวเราท่าให้เดือดก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็เดือดได้ที่แล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเราก็สิใส่เห็ดกับ อ่า บวบเนาะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เพราะว่ามันก็สิใช้เวลาแหน่จักหน่อยเนาะ อ่ะ ใส่มือเลยเนาะ ก็สิถามเนาะค่ะว่า เอ้า เป็นหยังคือเฮ็ดให้แต่พ่อกับลูกกินเนาะ เป็นหยังแม่คือบ่กินนำเนาะ อันยังกินบ่ได้นะคะ กินได้ก็ยังบ่ทันได้อยากกินเนาะ เพราะว่าเราเพิ่งคลอดลูกนะคะ ก็เลย ยังบ่ทันได้อยากกินเนาะค่ะ ประมาณจักสามเดือนพู้นล่ะจั่งสิกิน เพราะว่าแกงหน่อไม้เราใส่ปลาร้าเนาะ ใส่ปลาแดก แล้วก็เราก็หน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้ดองเนาะ ก็บ่อยากกินของหมักของดอง แล้วก็เป็นปลาร้าเนาะค่ะ ก็สิชิมอยู่นิดนิดหน่อยหน่อย แต่ว่าให้กินเลยก็ยังกินบ่ได้นะคะ ยัง ยังบ่อยากกินก็รักษาแผลเจ้าของไปก่อนเนาะ แค่เดือนเดียวนี่มันยังบ่ทันได้ดีขึ้นปานใดเดะค่ะ ก็ยังรู้สึกว่ายังมีความเจ็บอยู่นิดนิดนะคะ ด้านใน ข้างนอกอาจสิดี แต่ว่าข้างในเรา เราก็ยังบ่รู้เนาะ พู้นล่ะค่ะ เราก็เอาใส่ คันกินบ่หมดเนาะ เราก็เอาใส่ถุงใส่ตู้เย็นใส่ช่องฟรีซไว้ เอาไว้ถ้ากินยามเราอยากก็ได้ สามารถเก็บไว้กินได้โดน เห็นบ่ค่ะ เต็มหม้อเลยนี่ คันสิใส่หลายหลายเห็ดก็คือสิล้นหม้อเนาะ ขนาดหม้อซุงหม้อใหญ่ใหญ่เดะนี่ ยังเต็มเลยเนาะค่ะ โอ้ย แซ่บคักละพ่อกับลูกเพิ่นมื้อนี้ โอ้ ผักขะแยงเรา โอ้ย กลิ่นหอมคักค่ะ ขนาดสามปีแล้วกลิ่นนี่ยังหอมคัก สุดยอดเลยค่ะ อยู่ร้านไทยเราก็มีเนาะ อยู่ อยู่บาห์เรนน่ะนะคะ ซื้อมาแล้วเราก็มาตากแห้งไว้ ตากแห้งไว้ถ้ากิน มันก็สามารถกินได้โดนนะคะ แล้วก็ความหอมมันก็ยังหอมคือเก่า คันแม่นว่าไผบ่มีผักขะแยงหรือว่าบ่ได้ซื้อ เราก็เอาผักอีตู่ ใบแมงลักนั่นล่ะค่ะใส่ โอ้ย อันนั้นก็หอมแซ่บคือหยังเดะค่ะน่ะ โอ้ย หอมอยากกินเด้ เห็นจั่งซี้ น้ำลายไหลอยู่เดะค่ะนี่ เดี๋ยวสิซิมอยู่ดอกจักคำสองคำ กินหลายก็สิกินบ่ได้เนาะ จั่งใดก็รักษาเจ้าของไว้ซะก่อนเนาะ รักษาแผลเจ้าของให้หายซะก่อน ลูกก็ยังกินนมนำหั้นล่ะ กินนั่นกินนี่ลงไป ลูกกินนมจั่งซี้นะคะ ท้องเสียนอนบ่ได้เบิดคืน ช่วงนี้ก็ยุ่งคักหลาย ลูกก็ติดมือ ได้เดือนหนึ่งเดือนกว่าๆนี่เดือนครึ่งนะคะ เดือนหนึ่งกับอีกสิบห้ามื้อ ติดมือแล้ว ติดมือตั้งแต่เดือนหนึ่งเลย เพราะว่าพ่อเพิ่นนั่นอุ้มอุ้มอยู่เบิดมื้อ จักสิอุ้มหยังกะเดียกะดอเนาะ แม่นะคะก็บอกว่าอย่าอุ้มหลาย ลูกสิติดมือ ก็บ่เชื่อ เห็นหน้าลูกก็มีแต่อุ้ม ไปไปมามา แทบสิบ่ได้นอนเลยเดี๋ยวนี้ เพราะว่าลูกติดมือนะคะ โอ้ติดคัก กินนมนี่ก็ต้องอุ้มกิน นอนกินก็บ่ได้ อยากให้แต่อุ้มอย่างเดียว ตั้งแต่น้องทัชชามาแล้วแหละ ก็บอกแล้ว ว่าลูกสิติดมืออย่าอุ้มหลาย พ่อเพิ่นก็มักอุ้ม ทัชชาคือกัน ติดมือ วางก็บ่ได้นะ สิกินข้าวก็บ่ได้ ต้องสั่งมากินอย่างเดียว โอ้ย จะแม่นคัก อันนี้เฮ็ดได้คราวเดียวนะ ฮ้องแอ้ก็แล่นไปเอาอีกล่ะ สิเฮ็ดคลิปวิดีโอหยังให้หมู่เบิ่งก็เบิ่งบ่ได้ล่ะค่ะ เพราะว่ายากนำอั่นลูก แล้วก็บ่ค่อยได้ไปเยี่ยมเพื่อนๆนะคะ เพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนที่บ่ได้มาคอมเมนต์เนาะ ก็เห็นหลายคนอยู่ลงวิดีโอว่าสิไปเยี่ยมก็บ่มีเวลาบ่ได้ไปเยี่ยมนะ ที่เห็นที่เห็นแม่เจี๊ยบไปเยี่ยมเพื่อนหลายๆคนนั่นคือไปคอมเมนต์หลายๆวิดีโอนั่น จริงๆแล้วอะไปคอมเมนต์ อ่า ไปเบิ่งวิดีโอหมู่แล้วก็ไปคอมเมนต์หมู่ตามที่ว่าหมู่มาคอมเมนต์ให้เราอยู่วิดีโอเนาะ ก็ไปตามคอมเมนต์นั่นล่ะค่ะ แต่ว่าเป็นหมู่ใหม่ที่เพิ่นลงวิดีโอหรือว่า อ่า เพิ่นเฮ็ดวิดีโอก็บ่ได้ไป โอ้ย หม้อบักใหญ่หนึ่งบาดนี้ กินเบิดบ่น้อสองพ่อลูกเพิ่น แซ่บขนาดมื้อนี้นะคะก็เปื่อยแล้วเนาะ บวบเราก็เปื่อยแล้วนะคะ นี่ เห็นบ่คะเป็นตาแซ่บบ่ ตะไคร้ก็ใส่อันใหญ่ๆโลดเนาะ จั่งสิได้ตักออกง่ายๆ โอ้ย เป็นตาแซ่บคัก คนเฮ็ดนี่น้ำลายไหลเลยเดะค่ะ บ่ได้ใส่ข้าวเบือหลายนะคะ ก็เลยบ่เหนียว เบิ่งน้ำ น้ำสวย มักหลายค่ะน้ำแบบสีจั่งซี้นี่ พ่อเพิ่นมักซดน้ำ ต้องมีน้ำนะคะ ต้องมีน้ำให้เพิ่นซด ผักขะแยง อ่า ผักขะแยงใส่ลงไป บวบนี่จริงๆใส่ให้มันเป็นสีสันซื่อๆนะคะ เพราะว่ามันหลาย เราปลูกไว้แล้วมันก็แบบว่า มันแตกออกมาหลายยอดบวบ ตัดนั่นคันเราสิถิ้มก็บ่ได้ พ่อเพิ่นก็บ่แม่นว่าบ่มักค่ะ ก็กินได้อยู่ แต่ว่าก็บ่ค่อย ก็ใส่น้อยน้อยจั่งซี้ก็กินอยู่ พอกินอยู่ แต่ว่าใส่หลายหลายเพิ่นก็บ่ค่อยกิน พู้นน่ะแนวเพิ่นสิกินก็แม่นเห็ด บักบวบ แล้วก็นี่ค่ะ หน่อไม้ อันนี้เรา เราใส่ไว้เพื่อนะคะ เพราะว่าเราสิเอาใส่ถุงแล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้ถ้ากินตอนที่ว่าร่างกายเราดีแล้ว เราก็มีแกงหน่อไม้กินบ่ต้องเฮ็ดหลายรอบนะคะ เฮ็ดรอบเดียวเบิ่งหม้อบักใหญ่หนึ่งค่ะ เบิ่งพู้นน่ะ ป๊าด หม้อบักใหญ่หนึ่ง คนเฮ็ดนี่ล่ะน้ำลายไหล <laughs> หิวหิว เดี๋ยวซิมเบิ่งจักหน่อยค่ะว่ามันพอดีแล้วบ่ อืม พอดีใส่ได้เลยค่ะ แฮ่งใส่อั่นผักขะแยงลงไปเนาะ โอ้ย รสชาตินี่เข้มข้นหอมคักค่ะ นี่เฮ็ดหม้อใหญ่ๆนี่เผื่อไว้นะ เพื่อ เพื่อเจ้าของกินน่ะนะคะ เผื่อว่าเอาใส่ช่องฟรีซไว้ยามเราอยากเราก็มาอุ่นกิน ช่วงที่ร่างกายเราดีขึ้นมาแล้วเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ พาเพื่อนๆนะคะ มาเบิ่ง มาแกงหน่อไม้ซื่อล่ะค่ะ ก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเนาะค่ะในสวน เพราะว่ามันต้องแบบรื้อ รื้อของเก่าออกแล้วก็จั่งมาปลูกใหม่ เพราะว่าตอนนี้กำลังเพาะต้นกล้าอยู่ รอบแรกที่เพาะไปแล้วก็เจอปัญหา จักอิหยังล่ะค่ะ มากิน มากัดกินใบเนาะ จนว่าใบนั่น จนใบเหี่ยนเบิดแล้วค่ะ เสียดายอยู่ แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกผักกาดขาวก็ ก็ว่าที่แรกว่าสิเอามาบงหั้นล่ะค่ะ เอามา เอามาแบบว่ามาแบ่งใส่อีกแปลงหนึ่ง เอามาแบ่งใส่อีกกระถางหนึ่ง แต่ว่าเบิ่งลักษณะแล้วก็สิบ่ทันแมลงดอกค่ะ แมลงมากินเบิด ก็เลยเอาไว้ซะก่อน เดี๋ยวหาแนวอื่นปลูกก่อนหน้า ช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ เราก็ปลูกผักตามฤดูกาลเนาะ ก็สิเป็นมะเขือเท่านั้นค่ะ เพราะว่ามะเขือ บักพริกนี่ก็สิมักหน้าร้อน หน้าหนาวก็สิบ่ป่งเนาะ ใบมันก็สิบ่ป่งปานใด พอ พอหน้าร้อนมาใบก็สิแบบว่าแตกออกมาสวยนะคะ ก็สิป่งออกมางามค่ะ นี่คืออย่างที่เราถ่ายเบิ่งที่ผ่านมาเนาะ ก็สิปลูกได้ประมาณนี้ล่ะค่ะ ผักแบบเล็กๆน้อยๆก็สิปลูกบ่ค่อยได้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอยู่นี่มันร้อนก็ร้อนแรงอีหลี ร้อนแบบร้อนส่ำบ้านเราล่ะ ร้อนส่ำเมืองไทยพู้นล่ะค่ะ คันมีคลิปผักก็สิเอาลงให้เบิ่งเนาะค่ะ ช่วงนี้บ่มีหยังลงนะ ก็สิหาแนวลงเรื่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งลืมกันเด้อค่ะ อันนี้แกงหน่อไม้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวสิตักไปให้พ่อกับลูกเพิ่นกินก่อนค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ บ๊ายบาย